ไก่ทอดกรอบๆเคลือบน้ำซอสแบบเข้มข้น รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด ไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแบบเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นเศษไก่นะครับ ซื้อมาเป็นเศษไก่เลยนะครับ แป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าบางๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้แป้งเคลือบไก่อย่างทั่วถึง การคลุกแป้งนี่ก็ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะครับ เพราะว่าการปรุงรสเนี่ยน้ำรสชาติจะอยู่ที่น้ำซอสของเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะ ขยำไก่ให้เข้ากับแป้ง ขยำแป้งให้เกาะไก่นี่แหละ แป้งของเราก็จะเติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แบบเกาะๆเคลือบๆแบบนี้นะครับ แป้งเคลือบไก่แล้วนี่แบบนี้ น้ำมันร้อนแล้วใส่เลย ตอนนี้เราก็จะคลี่กระจายไก่ออกจากกันนะครับ ตอนนี้ไก่เกาะตัวอยู่ ทอดด้วยไฟกลางนะครับ ตอนนี้กระจายไก่อ่อน ไก่ติดกันพืชเลยเนี่ยนี่นะครับทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็พอเลย พักสะเด็ดน้ำมัน นี่นะครับทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมาพิสูจน์ความกรอบกัน ก็เริ่มผัดกันเลยนะครับ กระเทียมสับ กระเทียมสับนี่ก็จะใส่ไปพร้อมกับหอมใหญ่ ผัดให้เขาสุกเลยนะครับหอมใหญ่นะ เสร็จแล้วก็จะใส่ มะเขือเทศ เติมน้ำเปล่า ปรุงรสกัน ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซอสพริก น้ำตาล ไก่ทอด ต้นหอมหั่นท่อน ผัดให้น้ำซอสเนี่ยเคลือบเนื้อไก่นะครับนี่นะครับ แบบนี้ รสชาติก็จะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะครับ จะมีความเปรี้ยวมาจากมะเขือเทศ ใช้ได้แล้ว ไก่ผัดซอสพริกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ จานนี้ก็จะรับผิดชอบโดยเด็กชายโฟตี้นะครับ โฟตี้บอกหิวข้าวมาก เชิญเลยครับ เคี้ยวยากนะครับ เพราะว่าไก่ของเรานี่จะมีความกรอบกรอบแบบกรอบแข็งๆเลยนะครับ นี่นะครับ โฟตี้คันมากเลยนะครับเคี้ยวแบบ ลืมบอกไปนะครับ ไม่ใช่ไก่นุ่มๆนะนี่เป็นไก่กรอบเลยนะครับ ไก่กรอบ นี่นะครับ สูตรนี้นะครับแป้งกรอบมากครับกรอบแข็งเลยนะครับนี่นะครับโปรตีบอกเคี้ยวยากชิบหายเลย เป็นการกินแบบยากลำบากมากเลยนะครับสำหรับโปตี้นะครับเพราะไก่ผมนี่นะทอดแบบสูตรกรอบเลยนะครับ ไปครับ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 โอ้